สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล 2023-24 รอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 นะคะ เมื่อคืนวันอังคารที่ 23 มกราคม 2567 เชลซีเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของมิดเดิลสโบรช์ซึ่งคู่นี้นัดแรกมิดเดิลสโบรช์เอาชนะมาได้ก่อน 1-0 ส่วนในนัดที่ 2 เมื่อคืนนี้ผลปรากฏว่าเชลซีถล่มชนะไปได้ 6-1 ค่ะ โดย 6 ประตูของเชลซีได้มาจากการทำเข้าประตูตัวเองของโจนาธานฮาวสันนาทีที่ 15 นะคะ ส่วนอีก 5 ประตูได้มาจากเอนโซ เฟร์นันเดสนาทีที่ 29 อักเซล ดิซาซีนาทีที่ 36 โคพาเมอร์ยิงคนเดียว 2 ประตูค่ะ นาทีที่ 42 และ 77 และปิดท้ายด้วยมาดูเอเก้นาทีที่ 81 ส่วนมิดเดิลสโบรช์ได้ 1 ประตูนะคะจากมอร์แกนโรเจอร์สนาทีที่ 88 ทำให้รวมผล 2 นัดค่ะ เชลซีผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึกฟุตบอลคาราบาวคัพได้สำเร็จนะคะ ด้วยประตูรวม 6-2 จะไปรอพบผู้ชนะระหว่างฟูแล่มกับลิเวอร์พูลซึ่งจะลงทำการแข่งขันกันในคืนนี้ค่ะ คืนวันพุธที่ 24 มกราคม 2567 เวลา 3 นาฬิกานะคะ คู่นี้ลิเวอร์พูลเอาชนะมาได้ก่อน 2-1 ต้องไปติดตามลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นฟูแล่มหรือลิเวอร์พูลที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับเชลซีได้ค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขัน รวมทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวอื่นๆสำหรับศึกคาราบาวคัพได้นะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ